อีสานบ้านหนองแวงน้อยนะครับกราบสวัสดีนะครับ วันนี้ เป็นวันว่างของผมนะครับ ก็มาดูนะครับ สูบปลาเด้อพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวน้อยมาเบิ่งเอาเด้อใหญ่บ่
นั่งก่อน
คนขึ้นเอา
หนึ่งสอง
น้ำขึ้นไปใส่มองเนาะ
เดี๋ยว
น้ำของใหม่
หนึ่งสอง
มา
อันนี้สอง อันนี้สอง
ตัวใหญ่อยู่ครับได้นะครับ น้องนี่
เอาไปหามไป
น้องไม่ใหญ่นะครับ ใหญ่บ่น้อง ปลาบ่ได้หลายดอก
โอ้ยโอ้ย ขาดเนี่ยนะ
ผมเดี๋ยวเผา หาตัวกันเสียง ตั้งไม่เสียงมา เสียงมาสั่งมาเด้อ
อันนี้มาดูครับนี่ชุดจับปลานะครับนี่ชุดจับปลาของเด็กๆนะ ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องยาย่า
น้องยาย่าโอ้ สีแดงเลย สุดยอดมากเลยครับ มาเล่นน้ำใช่ไหมไม่ได้มาจับปลา
ไม่ได้จับปลา
อ๋อไม่ได้จับปลามาเล่นน้ำเนาะ โอ้ได้กี่ตัวแล้วคะ สองตัวนะครับ
30 ชั่วโมงฮอตนั่นบ่ เอาให้เอาบอกเอาคุณ
โอ้สุดยอดครับ
ล้วนนกกินน้ำกองได้
บ่ได้หลายหรอกครับ
เอา
บ่ได้หลายแต่ครับ แต่ว่าสิได้ขายอยู่ดอก ได้บ่หลายแต่ว่าสิได้ขายอยู่ เฮ้ยนี่ไข่วะ
นั่นนั่นตัวนี้ก็ปล่อยได้นะนี่นี่
ว่าตัวนี้ตัวไม่ไข่นี่ปล่อยจักตัวนี่
ปล่อย
ไม่ไข่นี่
ตัวนี้ก็ปล่อย
ไปคู่หนึ่ง
ตัวนี้ก็ปล่อย
ไม่ไข่ปล่อย
สรุปนะครับ จับมาทั้งหมดปล่อยหมดทุกตัวเลยนะครับ ปล่อยครับนี่ที่ปล่อยหมดเลยครับ ไม่กินครับ
โอ้ซ้ำกันกับปลายังก็เฮ
จับมาเล่นๆครับ จับมาแต่ไม่กินครับ จะปล่อย เนี่ยครับ ผมจะกินแค่นี้ครับ เนี่ยอันนี้กินนะ โอ้โหสระว่ายน้ำส่วนตัวนะครับ ตอนนี้ เราเล่นกันสนุกสนานเลยครับ โอ้
แก้วน้ำได้นั่ง
อันนะครับว่ายน้ำทำไงครับว่ายน้ำ
แก้วขาวเลยไหม มันหมด แก้วเห็นมันหมด
โอ้โห นี่สระน้ำส่วนตัวนะครับ ว่ายน้ำแล้วโอ้โห ชอบไหม ชอบนะครับ ชอบทำไง ยกมือทำไง เย้ โอ้โห เอาว่ายน้ำเร็วหนึ่งสองสามว่ายเลย โอ้โห ดู เอามุดน้ำดิ มุดน้ำดู มุดน้ำแข่งกัน โอ้โห สุดยอด นี่น้ำแบบของเด็กๆ <laughs> ไปเบิ่งยูทูบเด้อ อยู่ใน ว่ายน้ำเลย ว่ายน้ำเร็ว ยาย่า ว่ายน้ำ โอ้โห แข่งกันเลย จุ๊บจิ๊บ ดำน้ำเลย จุ๊บจิ๊บ ดำน้ำสิ เอาเร็ว ดำน้ำเร็ว หนึ่ง สอง สาม โอ้โห เก่งจังเลย น้ำสะอาดมากนะครับ นี่น้ำทุ่งนาเราสะอาดสะอาดครับ สะอาดมากเลยครับ มองนี่เห็นเป็นตัวปลาเลย ใสเชียว ใสซะเมื่อไหร่นะครับ ธรรมชาตินะครับ ดูสระน้ำ ยาย่ากับจุ๊บจิ๊บดูสิ ดำน้ำแข่งกัน ใครจะดำนานกว่ากันวะ หนึ่ง สอง สาม จุ๊บจิ๊บขี้โกงนะครับ จุ๊บจิ๊บ ดูครับ ดูจุ๊บจิ๊บครับ โอ้โห ดูนะครับ ดู เอ้า โอ้
เอามา เอามา เอามา
สาม
ได้แล้วปลาตัวนั้นเด้อ ได้แล้ว
โอ้โห นานมากครับ โอ้ จับเวลาได้ 2 ชั่วโมงนะครับ ดำน้ำเมื่อกี้ 2 ชั่วโมงได้ ดำน้ำแข่งกันครับ โอ้โห ใครจะเก่งนะครับ โอ้โห เอาแล้ว ใครขึ้นก่อนครับ พี่หรือน้อง พี่หรือน้อง โอ้โห น้องยังอยู่ น้องยังอยู่ เร็ว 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 อันนี้เราเอาไปปล่อยนะครับ นี่ปล่อย ปล่อยแม่นบ่นี่
ปล่อย ปล่อย ปล่อย
ปล่อยนะครับ
ปล่อยครับ
ตัวใหญ่ๆ เราจะปล่อยนะครับ ตัวเล็กเราเอาไปกิน
เอา เต็งเอา
บ่เต็งกันบ่
เต็งก็บ่เป็นหยัง อันนี้มันเกิดเรื่องดัง มันเต้นออกแล้วเต็งเนาะ ยาย่า
ตามลงเจ้า ตามลง
ยาย่าหลบ
ยาย่า
ใกล้กูน่ะ
ยาย่าถอย
กูน่ะตัวนึงจนแห้ง
อันนี้เราเอาไปปล่อยนะครับ ปล่อยลงสระเหมือนเดิม
จับแม่
โอ้
กัดท้องยาย่าตัวนี้ หักไป หักไป หักไปไหมเนี่ย นั่นละ
ขึ้นไม่ได้ครับ หนักปลานะครับ ปลามันหนัก
ไป
ถอยอีกครับ ถอย ถอย
ขึ้นรถไปเนี่ย
ไป
ขึ้น เป็นดีกว่า เป็นดีกว่า อย่าไกลคุณนะ
ไปครับ หนักปลา
เจ้ามาเลย คันนี้ขึ้นได้เขา
โอ้ย ตาเลย ปลาให้ขี้ตมกับตา ตาเลย
โอ้ย บุญดีหาพร้อมแล้วอ่ะ
ว่า
น้ำลาย น้ำลายเสร็จออก
สระผมเนื้อบ่ นี่ หาเสารถขึ้นนี่
ผมตามกัน